เมื่อวานนี่มาเห็นบินเลย
แล้วนกอันนั้นเนี่ย ลูกเป็ด
ฝูงนกเป็ดนะ โอ้ย ไก่โพโลเว้ย
หลายตัวซะเนี่ย ไปมันก็เงียบ พอมันหูทิพย์ มันมีสัญชาตญาณ ผมมีหูเกี่ยวตาทิพย์
มันสิดำมาบ่ว่าฝนมาเด้อสองตัว ว่า อาหารนี่ซื่อ โอ้ย มันคือบ่เล็งมาวะ เอาแม่ล่ะ นี่ <laughs> บ่อยู่แล้ว
ไล่ไล่ไล่
เพื่อคือกันไว้กับปืนแก๊ป เพื่อคืออันนั้นเลย เอาเป็นแขนเลยยังแม่น เป็นแขน เฮาเพื่อบ่ถืก
นี่ใส่พวก ว่าหันอยู่ว่า
<laughs>
ย่างห้อยเก่าเนี่ย ห้าว
<laughs>
เขาลูกเดียวหั่นล่ะ
เออ มันก็ลูกมันก็สะไปเนาะ ผลงานมาเบิ่ง ผลงานมาเบิ่ง บ่ถ่ายโพด ถ่ายแต่ พุ้นมาอีกแล้วพุ้น โอ้ แล้วบ่ตัวนั้น โอ้ย บินบับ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 
ยังไงนะเดี๋ยวให้ลองเบิ่งเนาะครับเนาะ
ที่กูเบิดเลยเนาะ
มาให้ลองมึง
สองแต้ม
เดี๋ยวมัน